คมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ท่านผู้อำนวยการนวลนาคผู้อำนวยการภาคออมสินภาคสมาคมเพื่อนชุมชนทุกท่าน นะครับท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านประธาน
นะเอี่ยมแสงครับเพื่อที่จะได้ร่วม ลงนามและเป็นการยืนยันนะฮะว่าความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยส่งผลสัมฤทธิ์เกิดผลนามนะครับทั้งคุณพรเทพนะครับคุณทศพรคุณยุทธนาคุณนารินนะครับคุณณรงค์ชัยและคุณนวลนาถนั่นเองนะครับ สมาคมเพื่อชุมชนนะครับได้ร่วมส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชนต้นแบบในพื้นที่มาบตาพุดคอมเพล็กซ์ตามแนวทางธรรมศาสตร์โมเดลรุ่นที่ 7 นะครับนะฮะ ต่อไปครับเดี๋ยวกลาง MOU ครับผมครับขออีกช็อตหนึ่งนะครับเปิด โชว์นิดนึงนะครับนะฮะ
แต่มันต้องมีน้ำ
บ้านเราหายากอยู่ตรงเนี้ย
565แล้วนะครับตอนนี้ก็ให้ท่านได้เดินชมแต่ละบูธนะครับถือได้ว่าเป็นความน่าดีใจครับเพราะว่าธรรมศาสตร์โมเดลนิดนึงนะครับก็จะเป็นกลุ่มตัดเย็บเครื่องหนังชนันทวัฒน์นะครับก็เรียกได้ว่ามีฝีมือทางด้านของการตัดเย็บเครื่องหนังกระเป๋าต่างๆของรางวัลนะครับสามารถเข้าไปพิมพ์ข้อความว่าเพื่อชุมชนบ้านเราน่าอยู่สังคมยั่งยืนที่หน้าเพจ
จอง ตรงไหน อันนี้ก็ทนครับอันนี้จะบางกว่า
โอเคค่ะขอตรงๆหนึ่งท่าค่ะ หนึ่งสอง
โอ้เมื่อวานพี่ก็ส่งเมลย้อนไปอีกรอบนะ ทีท่าขอบครับ ท่าขอบไม่ให้
ขายเป็นตันนะไม่ได้ขายนะ แล้วกิโลละปริมาณมันจะเอาเยอะ ขายแบบมันนะแล้ววางลำเลยวางลำแบบอ้อยนะ
อะไรประมาณ
ได้เลยแล้วคุณก็ดูเอา
สมัยยังอยู่บ้านฉาง ขอบคุณน้องๆน้องๆเก่งเป็นชาศาสตร์ใช่ค่ะเป็นชาศาสตร์ลองชิมนะคะ
ครับอย่างในส่วนของปุ๋ยมูลวัวเนี่ยก็จะเพิ่มจาก 35 บาท
แรงกว่านี้ ใหญ่กว่าแข็งแรง แข็งแรง โอ้จะให้คนทำทรงนี้ให้คนนั่งอ่ะ
สามคน เตฉันไม่ขาด สามคนแล้วเตไม่ขาดลูก